สวัสดีครับทุกคนพบกันเช่นเคยนะครับกับร้าน Outdoor รังสิตวันนี้ผมจะมารีวิว Unbox ledlenser ML4 แสง Warm Light ตัวนี้ให้ความสว่างสูงสุด 300 ลูเมน ใช้งานได้นานสูงสุด 40 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ บนกล่องก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ มีแจ้งระดับความสว่าง Runtime และน้ำหนัก เป็นภาษาอังกฤษอยู่บนกล่อง เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกตอน Unbox กันนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมา สิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือตัวตะเกียงนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จแบตแบบ USB อีกด้านเป็น Magnet Charger System นะครับ เวลาชาร์จก็จะติดกันได้แบบนี้เลยครับ ไม่หลุดแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เขาให้มาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 14500 ขนาด 750 มิลลิแอมป์กำลังไฟ 3.7 โวลต์ครับ ส่วนเจ้าแผ่นนี้ก็จะเป็น QR code ไว้สำหรับลงทะเบียนรับประกันสินค้าเพิ่มเติมกับ ledlenser นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ และก็จะมีวิธีการใช้งานในโหมดต่างๆของตัวตะเกียงครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดฝาออกมาก่อนนะครับ ในช่องแบตเตอรี่ด้านในจะมีขั้วบวกขั้วลบบอกนะครับ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดด้านเลยครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็หมุนฝาปิดกลับไปที่เดิมครับ ปุ่มกดจะอยู่ด้านบนของตัวตะเกียง สามารถใช้งานและเปลี่ยนโหมดต่างๆของตะเกียงได้ในปุ่มเดียวเลยนะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ อยากเห็นแล้ว โอ้ แสง warm light สวยมากเลยครับ ความสว่างแรกจะเป็น 50 ลูเมนนะครับ ส่วนความสว่างต่อไปจะเป็น 150 ลูเมน และ 300 ลูเมนครับ และตรงนี้จะเป็นโหมดไฟกระพริบเวลาฉุกเฉินนะครับ ตัวแขวนด้านบนที่เขาให้มาจะเป็น carabiner นะครับ สามารถแขวนหรือหนีบได้ทุกวัสดุเลยนะครับ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดไฟสีแดงเพื่อไล่แมลงและถนอมสายตา โดยเขาให้มา 3 โหมด 50 ลูเมน 150 ลูเมน และไฟกระพริบขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพียงกดปุ่มค้างไว้ 3 วิเพื่อเปลี่ยนโหมดครับ เดี๋ยวลองไปดูเวลาใช้งานในที่มืดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า ML4 เนี่ยจะเป็นยังไง สิ่งที่คุณจะเห็นเป็นอันดับแรกเลยก็คือเจ้าตัวพลายน้ำนั่นเองนะครับ มันจะเรืองแสงทำให้เราสามารถหาตะเกียงได้ในที่มืดครับ และเมื่อเราใช้ไปนานๆแบตเตอรี่ใกล้จะหมด จะมีสัญญาณเตือนเป็นไฟกระพริบ 3 ครั้งแบบนี้นะครับ หากสามารถชาร์จได้ให้รีบชาร์จเลยนะครับ สามารถชาร์จได้ทั้ง power bank และอะแดปเตอร์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ledlenser ML4 สี Warm Light น่าใช้มากเลยใช่ไหมครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ